สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนผู้อยู่ทางบ้าน <coughs> มื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว ช่องบ้านน้อยดอนคอง เลี้ยงงัวอีกลงทามนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ แต่ว่าบรรยากาศแปลกแปลก ขมุกขมัวมันควันจังว่าควันหยัง บ่สว่างสว่างคือแต่มื้อผ่านๆมา มื้อนี้แปลก แปลกที่สุด หรือว่าเขาว่า เข้าเดือนสาม จักสิแม่นบ่แม่น บ่ได้เบิ่งปฏิทิน ก็เห็นความผิดปกติมื้อนี้แหละ ต่างกว่าแต่ก่อนต่างกว่าแต่ซุมื้อ ก็บ่หนาวก็บ่ร้อน ลมก็นิ่ง ก็บ่ถึงกับนิ่ง พอพัดหน่อยๆแต่ผิดปกติคือมีควันหลายแท้คือจั่งคนเผาป่า พิลึกพิลึก บรรยากาศขมุกขมัว <coughs> ฝนสิตกฟ้าสิออกฟ้าสิฮ้องแดดสิออก ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทำหน้าที่หาเก็บภาพสวยๆงามๆธรรมชาติธรรมชาติให้พี่ให้น้องเบิ่ง ยามหน้าแล้งก็สิประมาณนี้แหละ ไปหาหม้องเขียวๆก็คือสิยากอยู่ แนมเห็นหม้องเขียวๆแหน่ก็มีแต่ ใบยูคาต้นยูคา หลายโพด เป็นจั่งใดน้อทางบ้านพี่บ้านน้อง พี่น้อง เอฟ ซี อากาศคือทางพี่บ่บุรีรัมย์นี่โอ้แปลก แนมไปหม้องใดก็บ่สว่างสว่างเป็นควันๆว่ามันควันพิษอยู่กรุงเทพ มื้อนี้ก็มาหาเก็บภาพอยู่แถวๆหนองตุ่มใหญ่ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง หญ้าก็เริ่มสิเบิดแล้ว อันใดพอใส่ท้องได้ก็ใส่ไปก่อน เวลาเอ้ย มีให้กินแค่นี้แหละ <coughs> ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว มันบ่แม่นยามหน้าฝน มันคือตายบุนี่พี่น้องเอ๋ย สงสัยเป็นต้นบักม่วง แปลกมาก ทำไมตาย นะต้นมะพร้าวมันก็ตาย เบิดอายุ ข้างนี้ก็น้องตุ๋มใหญ่เด้อพี่น้อง น้องตุ๋มย่อย น้องตุ๋มน้อยอยู่เลาะๆบ้าน นี่ก็น้องประจำหมู่บ้าน สภาพต้นยูคา มีแต่ตอ บางเดือนที่แล้วก็เห็นอยู่ พอกลับมาอีกเทื่อนึง เรียบร้อย พอจัดการเรียบ เอาต้นไปขายแล้วบ่แล้ว เผาต่ออีกต่างหาก แต่มันก็บ่ตายดอก <laughs> มันบ่ยอมตาย แต่จั่งใดมันก็บ่ตายดอก คันฮากมันบ่ออก เศษดินเศษหญ้าที่เผาเป็นปุ๋ยของมันอย่างดี ฝนตกมานี่ก็ป่งขึ้นอีก ก็ว่าขาไม่ตาย ขาได้ก็บ่ตาย รอเก็บเกี่ยวอีก สองสามปีต่อไป อันนี้ก็นกไก่นาหลายหลายพี่น้องเลยยามแลง แต่บ่กล้ายิงลิตนมัน ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ แถวๆหนองตูม หนองตูมใหญ่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เสียงกระดิ่งกระแลง มากินหญ้ามองแมงมองแมงโอ้ย <coughs> เป็นธรรมชาติบ่ได้ปรุงบ่ได้แต่ง ห่างจากหมู่บ้านก็บ่ปานใดดอก โอ้ทั้งพุ่นหมู่บ้าน แม่นเป็นป่าป่าหมู่บ้านอยู่ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอคน คนละไลค์เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยสนับสนุนกัน ผู้อยู่ทางพี่ก็พยายามหาเก็บภาพดีๆภาพสวยงามพี่ให้น้องเบิ่ง ผู้ทางพุ่นก็ พยายามกดไลค์ กดแชร์กันไปเรื่อยๆ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดงานต่อไปพี่น้องเอ้ย สู้ๆเด้อไปทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมือง บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะฮอดยามหน้าแล้งมา ให้ดีกว่านี้ก็คือสิบ่ไหวดอก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ